ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยตัวเป็นๆหลังหวยออกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 เมษายน พศ 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมานำเสนอเปิดสูตรใหม่จากเมืองกาญจน์งวดแรกนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะก็เดินดีนะคะ ท่านผู้ชม เจ้าของสูตรก็ส่งมาให้แอดหลายงวดเหมือนกันนะคะ เป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งก็จะเดินดีมากๆนะคะ เข้าเกือบทุกงวดนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ห้ามพลาดสำหรับสูตรนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็เจ้าของสูตรก็จับคู่ให้นะคะ เข้า 1771 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะแอดเห็นว่าจับคู่ก็เข้าแล้วก็เลขวิ่งก็เข้านะคะ เดินดีนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะมานำเสนอตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรใหม่งวดแรกจากเมืองกาญจน์นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ตามสถิติที่เจ้าของสูตรส่งมาให้นะคะ เลขวิ่งก็เดินดีมากๆนะคะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดก็ต้องขอโทษ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่หวยออกนะคะ หวยออกวันที่ 17 แอดก็ลงคลิปของอาจารย์กบินนะคะ ลงวันที่ผิดนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ เป็นงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พศ 2566 นะคะ เพราะว่าแอดก็ลืมดูปฏิทินนะคะ ท่านผู้ชมเนาะถูกหวยรับประทานเยอะเกินนะคะ ก็เลย ไม่ได้ดูวันนะคะ ท่านผู้ชมจำวันผิดนะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองใหม่ให้ดีที่สุดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรพร้อมกันเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แอดขอเรียกอาจารย์นะคะ
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์หรอก
อ้าวก็เป็นเจ้าของสูตรก็ต้องเป็นอาจารย์แหละค่ะ
<laughs> แค่คำนวณเล่นๆไปงั้นแหละ
อ๋อคือพอดีว่าแอดเห็นว่าตัวเลขที่อาจารย์ส่งมาให้แอดเห็นว่าเดินดีค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอ FC ค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะคือมันเดินดีเข้ามากี่งวดแล้วคะอาจารย์
ถ้าเลขวิ่งนี่เข้าบ่อยเข้าหลายงวดเลยอ่ะเข้าตลอดอ่ะ
อ๋อ อ๋อเลขวิ่งเข้าตลอดเนาะ
สองตัวมาตัวสองตัวมาตัวเออ
ค่ะค่ะอาจารย์ก็เห็นว่าเลขวิ่งนั่นแหละเดินดีค่ะอาจารย์
ครับแต่จับคู่นี่ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่หรอก
ค่ะก็เห็นอาจารย์ส่งมาให้จับคู่มี1771ด้วยนะคะงวดที่ผ่านมา
เออใช่เข้าข้างล่างอยู่ งวด
อ๋อ
ที่ออก7337นั่นก็ได้อยู่ได้บนล่างเลย
โอ้ค่ะค่ะ
ที่ออก 73อ่ะ73ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ งวดนั้นก็ได้อยู่
โอ้ก็ถือว่าเดินดีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ก็มันมีเข้าเข้าหลุดไม่เข้าตลอดอะแต่เลขวิ่งก็เข้าตลอด
<laughs> ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเลขวิ่งยังคงยืนหลักอยู่แล้วเนาะเดินดีเนาะ
<laughs> ครับผม
แต่ว่าอาจารย์เคยแบ่งปันมาก่อนไหมคะอาจารย์
ไม่เคยเลยครับ
โอ้ไม่เคยเนาะเปิดสูตรงวดแรกที่ช่องละออง
ครับผม
channel เนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ส่งมาให้หลายงวดเหมือนกันแต่ว่าแอดยังไม่มีโอกาสได้ลงช่องเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็พร้อมที่จะลงช่องแล้วค่ะอาจารย์ ค่ะ
มัน
ค่ะ
ไอ้เลขสูตรนี่มันเยอะนะ ก็ประมาณ ถ้าจับมันหมดมันก็เยอะแต่ผมจับไว้8 ชุด
อ๋อก็เอาแต่สูตรแม่นๆเนาะอาจารย์ <laughs> เอาเยอะ
ครับ
เยอะเกินคงจะไม่ไหวเนาะอาจารย์
เออเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมเน้นให้ก็ได้
ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งก็จะเข้าเกือบทุกงวดเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยว มัน ใช่ครับ
ค่ะค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะอาจารย์ เป็นสูตรเมืองกาญนะคะอาจารย์
ก็ ครับไอ เขียน
คะ
890คล้ายๆคล้ายๆเลขตารางอะ890
อ๋อเป็นเลขตารางเนาะเลขหลักใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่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 
เขียนว่าเลขหลักเนาะ
ครับครับ
เลขหลัก มี8
มี9 มี0
มี 9มี0
มี1มี3มี4
มี1มี3มี4
ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวแอดจะขีดตารางก่อน ค่ะเลขตารางเหมือนของ อาจารย์กบินเลยเขาจะให้มาแบบนี้นั่นแหละ ค่ะอาจารย์ได้แล้วค่ะเลขตารางค่ะ เลขหลักค่ะ
ครับ หลักเขา เลขวิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
หนึ่งกับสาม
วิ่งบนล่าง 1กับ3นะคะ
ครับ
ค่ะ
จับคู่
ค่ะอาจารย์ จับคู่ค่ะ
03 04
03 04
13 14
13 14
93 94
93 94
18 33
18แล้วก็33
ครับกันเบิ้ล33
ค่ะ6 7 8คู่นะคะ6 7 8
ครับผม
ค่ะค่ะ อันนี้คือชุดรวมบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้า ใช่บนล่างเลย
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบที่ผมจับก็จับเอาที่6ตัวก็ได้ครับ
เลขหลักเนาะจับเอาใหม่ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เช่น จับใหม่ก็จะพวก38 48อะไรพวกนี้
อ๋อค่ะค่ะ
80หรือว่า009ใครชอบยังไงก็จับได้
อ๋อค่ะค่ะ แอดก็ตาม93มา2งวดแล้วค่ะ9313ค่ะอาจารย์ <laughs> ก็ตายกับตัวนี้แหละหลาย2งวดแล้วค่ะอาจารย์ <laughs>
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะเน้นให้2คู่บนคู่ล่างคู่
ไอ วันนี้ไม่เน้นให้ FC ก่อนเหรอคะอาจารย์
แต่ ข้างล่างผมชอบ1ติด1อ่ะแต่ข้างบนชอบ3
อ๋อ ล่าง1บน3เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์ก็จะเข้าเกือบทุกงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
1กับ3ถ้าไม่มา1ก็มา3เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ๋อ คือเน้นได้ไหมคะเลขวิ่งคะอาจารย์
วิ่ง ก็ ล่างวิ่ง1บนวิ่ง3
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้คือล่างเนาะ
บนมันจะมี3กับ4แต่ผมชอบ3ไง
บนเนาะ ล่างกับบนเนาะ ล่าง
ครับ
วิ่ง1 บนวิ่ง3เนาะ
เน้น 1 ครับ
ค่ะค่ะตัวจับคู่เน้นคู่ไหนคะอาจารย์
โอ้นี้เดี๋ยวผมจะทำสูตรดับแล้วก็ผมมาสับดับอีกทีแล้วก็ค่อยเน้นให้ครับ
อ๋อคือวันนี้ก็ชุดเต็มไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะชุดเต็ม
ครับผม
ชุดเต็ม เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอีกรอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
มัน
ค่ะวันนี้มั่นใจในสูตรอีกไหมคะอาจารย์
ก็มั่นใจครับ
อ๋อมั่นใจแต่เลขวิ่งไม่พลาดแน่เนาะอาจารย์เนาะ
แต่ คิดว่าชอบผมชอบตัวนั้นแหละ
ค่ะ อ๋อ
ข้างล่างชอบหนึ่งข้างบนชอบสาม
ค่ะ ล่างวิ่งหนึ่ง
ผมชนกันเยอะ
บนวิ่งสามเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ วันนี้ก็ลงช่องงวดแรกก็ขอให้เข้าปังๆนะคะอาจารย์
ครับผมขอให้ FC
ค่ะให้ ค่ะอวยพร
ขอให้ FC ของละออง channel ให้มันมาเด้อรอบแรก
ค่ะค่ะอาจารย์ ค่ะก็วันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะงวดแรกก็ขอให้เข้าปังๆนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ